แม่เผยคดีเสร็จถึงเผาแตงโมพอใจตำรวจรับคำร้องเอาผิดคนลบภาพมือถือเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ เจ็ด เมษายน ที่บช.ภูธรหนึ่ง หลังจากนางพนิดาศิระยุทธโยธิน แม่ของแตงโม และทนายเดชา เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือ โดยใช้เวลาให้ปากคำนาน สอง ชั่วโมง ทนายเดชากล่าวว่าพนักงานสอบสวน รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีที่เกี่ยวกับการทำลายหลักฐานของทั้งห้าคนบนเรือขั้นตอนจากนี้พนักงานสอบสวนจะประชุมในสัปดาห์หน้าและรอผลการตรวจสอบหลักฐานเช่นหลักฐานในโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับการลบภาพหรือข้อมูลบางอย่างซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนทำให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับทุกคนบนเรือได้คดีนี้อาจจะสามารถสรุปสำนวนได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนผู้สื่อข่าวถามว่าจะโอนคดีแตงโมไปให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ แล้วจะไม่รับเป็นคดีพิเศษด้วยเหตุผลที่ว่าตำรวจสามารถสอบสวนสั่งฟ้องคดีนี้ได้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาซึ่งส่วนตัวยินดีถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาช่วยแสวงหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงในคดีนี้ด้านนางพนิดากล่าวว่ามีความพอใจเกี่ยวกับการร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้และส่วนตัวได้ให้ข้อมูลปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้กับพนักงานสอบสวนไปแล้วเช่นกันส่วนเรื่องการจัดงานศพของแตงโมอยู่ระหว่างการเตรียมงานเพื่อกำหนดสถานที่และวันเวลาคาดว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงที่คดีนี้แล้วเสร็จขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ